ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าในตอนท้ายของการประชุมคอพ.ท่านนายกรัฐมนตรียังได้มีข้อสั่งการเนื่องจากปัจจุบันนั้นมีปริมาณน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนล่างมากพอสมควรแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังนะครับในพื้นที่หลายแห่งเลยทีเดียวครับช่วงวันที่ 9 ถึง 13 ตุลาคมนี้ครับจะมีน้ำทะเลหนุนตามมาด้วยและอาจจะมีฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่งผลให้นะครับการระบายน้ำเนี่ยอาจจะต้องเร่งระบายกันหน่อยนะครับจึงสั่งการให้ทางกรมชลประทานโครงการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาไว้ไม่เกิน 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อลดระดับการระบายน้ำอื่นๆด้วยเพราะมีน้ำทะเลหนุนตามเข้ามาในพื้นที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และรวมไปถึงเขื่อนพระราม 6 ก็มีการลดการระบายน้ำลงเหลือ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพิ่มการระบายน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกผ่านคลองชัยนาทป่าสักเพิ่มการระบายน้ำที่ประตูระบายน้ำมโนรมให้เต็มศักยภาพที่ 210 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนใช้เครื่องผลักดันน้ำเพิ่มการระบายน้ำประตูระบายน้ำทางระบายน้ำพระนารายณ์ผ่านคลอง 8 ถึง 16 ผ่านคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตและคลองลาดกระบังด้วยแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเตรียมพร้อมทุกสถานีสูบในส่วนของบริเวณปากคลองด้วยครับแล้วก็จะมีการเร่งสูบลงออกอ่าวไทยให้เหมาะสมกับจังหวะที่น้ำทะเลลง ส่วนการระบายน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกครับผ่านแม่น้ำท่าจีนให้เพิ่มการระบายน้ำผ่านคลองฝั่งตะวันออกแม่น้ำท่าจีนแล้วก็ใช้คลองย่อยเดิมรับน้ำจากทุ่งด้านบนระบายน้ำลงคลองภาษีเจริญเพื่อทำหน้าที่เป็นคลองลัดเสริมการระบายน้ำให้เพิ่มการระบายน้ำผ่านคลองย่อยของแม่น้ำท่าจีนฝั่งตะวันตกด้วยเพื่อเสริมการระบายน้ำลงอ่าวไทยแล้วก็ให้สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครครับเพิ่มการระบายน้ำผ่านกรุงเทพมหานครบางส่วนอย่างเหมาะสมเพื่อช่วยลดปริมาณน้ำท่วมสะสมในทุ่งเจ้าพระยาแล้วก็ต้องไม่ส่งผลกระทบกับกรุงเทพมหานครเพิ่มการรับน้ำเข้าทุ่งฝั่งซ้ายคลองชัยนาทป่าสักรับน้ำตอนนี้ได้อีก70ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและยังมีทุ่งรับน้ำท่าวุ้งลพบุรีตรงนี้รับน้ำได้อีก22ล้านลูกบาศก์เมตรมีศักยภาพการรับน้ำได้มากกว่า80%และจะเร่งบรรเทาปัญหาน้ำท่วมที่บางบานไปยังทุ่งบางกุ้งพระนครศรีอยุธยารับน้ำได้ 4.7 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ